เกิดอะไรขึ้นคะ
แตนไม่เป็นไรนะ
โดนรีบตามมันไปเร็ว
ฝากด้วยนะครับ ไอ้เทิด เจ็บตรงไหนไหมแตน
จับคนร้ายได้ไหม
ทำไมมันต้องทำร้ายแตน
พวกมันอาจระแวง ไม่อยากให้ความลับเรื่องพระสุวรรณไพลินรั่วออกไป ก็เลยคิดจะปิดปากทุกคน รวมทั้งพวกคุณด้วย
เมื่อกี้คุณบอกว่าเป็นฝีมือของคนในวังเหรอคะ
ใช่ แต่คนบงการเรื่องนี้ ก็คือพวกจาก้า
งั้นเราก็ควรบอกเรื่องนี้กับเจ้าหลวง
ตอนนี้เจ้าหลวงไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ทรงระแวงว่าพวกคุณจะร่วมมือกับฉันก่อกบฏ
แต่ถ้าเรามีหลักฐาน ว่าคนที่ขโมยพระไปคือพวกจาก้า เจ้าหลวงน่าจะยอมฟังเรานะม่านฟ้า
ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
เราอยู่ที่นี่ต่อไป พวกเราคงไม่ปลอดภัย
งั้นเราก็กลับห้วยเสือหมอบ
ถ้างั้นฉันขอกลับไปด้วยได้ไหม ฉันก็อยากได้ข้อมูลพวกจาก้าเหมือนกัน
ได้ครับ ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวสิคะ แล้วคุณแตนล่ะ เราจะทิ้งคุณแตนไว้ที่นี่คนเดียวไม่ได้นะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ คุณหมออนุญาตให้แตนเดินทางได้แล้ว
คุณแตนโอเคแล้วจริงๆเหรอคะ ฉันดีขึ้นมากแล้วค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ฉันไหวอยู่แล้ว
ถ้าแตนไม่ไหว เดี๋ยวผมแบกเองครับ
BUGABOO อินเตอร์